สี่สัญญาณเตือนที่ต้องรีบแก้ไขหลังฉีดสารแปลกปลอม หลังจากฉีดไปเกิดพังผืดหรือเกิดก้อนบริเวณอวัยวะเพศ หรือว่าฉีดเยอะไปจนมันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันครับ อันนี้ก็อาจจะต้องมาทำการเลาะสารเหลวออกนะครับสำหรับข้อที่สองก็คือหลังจากฉีดไปหลักเดือนหลักปี มันก็จะเริ่มมีการอักเสบผิวหนังตายนะครับ อาจจะลุกลามจนไม่หายนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะต้องมาทำการเลาะสิ่งแปลกปลอมออกมานะครับข้อสามนะครับก็คือหลังจากฉีดสารไปมีสารเหลวเนี่ยไหลบริเวณหนังหุ้มปลายจนรูดทำความสะอาดไม่ได้ เกิดสิ่งสกปรกเมื่อปล่อยไว้นานๆนะครับก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้ในอนาคต และข้อสุดท้ายข้อสี่ก็คือหลังจากฉีดไปทันทีเนี่ยอาจจะมีการอักเสบบวมแดงร้อนนะครับชัดเจนว่ามีสัญญาณเตือนของการติดเชื้อ อาจจะต้องรีบมาให้ยารับประทานหรือว่ายาฆ่าเชื้อแบบฉีดนะครับรีบทำการเลาะสารเหลวหรือว่าสิ่งแปลกปลอมออกไป